โอเค หวังว่าเสียงโต๊ะจะมี เอ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมไมค์ฮารินะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมแกรนนี่นะฮะ ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือโหมด Extreme ครับทุกคน มันมีคลิปคลิปหนึ่งอ่ะ ผมขอท่านผู้ชมว่า ถ้าครบ 30 ไลค์ผมจะเล่นโหมด Extreme แล้วมันก็ถึงจริงด้วยนะ ไป เราไปเล่นกันเลย วันที่ 1 ครับทุกคน ดำๆมาแล้วนะฮะ มันเอาไว้เปิดประตูหน้านะทุกคน ผมจะโยนไปทางนี้ก่อน เฮ้ย โอเค มันคือแบตเตอรี่นะทุกคน Granny ไม่เห็นนะฮะ เราก็จะขึ้นไป
I see you.
เผลอทำเสียงจนได้ หวังว่า Granny ยังไม่เห็นนะ มันเห็นผมซะละ Oh my god ตรงนี้มีวาล์วนะ มีตุ๊กตาหมี มีวาล์ว โอเค เดี๋ยวค่อยมาเอาของทีละชิ้นนะ ตุ๊กตาหมีไม่ต้องหรอก ผมจะออกไปแล้วนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ไปกัน เฮ้ย ทันไหมวะเนี่ย โอเค ทัน ทีนี้นะครับ ผมจะทำเสียงตรงนี้นะ โอเค แล้วก็รอมันมานะฮะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันครับทุกคน แสดงว่าของผมก็ไม่ได้อยู่นี่ดิ ผมทำเสียงล่อคุณยายไม่ได้แล้ว ไป หวังว่าเสียงโต๊ะจะมี เฮ้ย คุณยาย เอ้า คุณยาย เห็นผมอีกแล้วเหรอ ทำไงดีวะทุกคน คิดออกแล้ว จะรีบวิ่งไปข้างล่าง ไป ไม่รู้จะทันไหมหรอก เฮ้ย ทัน ผมจะล่อคุณยายมาห้องอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะฮะ จึ๊บ โอเคนะ รอตรงนี้ฮะ มาแล้วทุกคน โอเคนะ ปิด โอเค เยี่ยม <coughs> รอมันสลบก่อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย จะพังประตูเหรอ โอเค 15 วิก็เอานะทุกคน วิ่ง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  เอา ติดกับดัก ไอ้บ้าเอ้ย นี่หาตรงนี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่เปิดชั้น 3 โอเค รีบวิ่งนะฮะ ผมจะล่อคุณยายเข้าไปในห้องนั้นนะ <coughs> ไม่รู้มันจะได้ผลไหม หวังมันจะได้ผลนะ รีบขึ้นไปเร็วเฮ้ย เร็วกว่านี้ได้ไหม หาของในนี้กัน โอเค ในนี้มีครีมนะ เร็ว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  โอเค สวยงาม หวังว่า Granny จะไม่เห็น อุ้ย เร็วมากคุณยาย เสร็จทีนี้ผมจะล่อคุณยายไปพังประตูตรงนั้นนะ ไป จึ๊บ เฮ้ย มันไม่บั๊กอ่ะทุกคน เดี๋ยวคุณยายจะพังประตูไหมวะ โอ้ย คุณยายเห็นผมแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณยายมันไปยังนะ แต่ว่าผมจะไปดูว่ามันมีอะไรข้างใน ไปกัน จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห มีฟันเฟืองนะฮะ หวังว่าคุณยายจะไม่มานะ ทุกคน มันเฉียดฉิวเลยเมื่อกี้อะ Granny น่าจะไปแล้วนะ ผมจะเอาไม้อะเข้าไปต่อนะทุกคน จิบ หยิบมา แล้วก็ โอ้ย คุณยายเห็น คุณยายเห็น มันมายังวะ ตอนนี้ผมจะหนีคุณยายนะ เฮ้ย โห ไม่ทันครับทุกคน อ้าย จะรอดไหมเนี่ย วันสุดท้ายแล้วทุกคน ผมยังไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ไม่ทันแล้วครับทุกคน คุณยายเห็นผมได้ไงวะ โห ไม่นะ ฉันอยู่บนชั้น 3 นี่นะ โอ้โห ทำไมบรรยากาศมันดูน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย Granny อย่าทำอะไรผมเลย ไว้ชีวิตผมเถอะ ปล่อยผมออกไปจากบ้านเถอะคุณยาย เออ Game over ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะ แล้วถ้าใครอยากให้ผมผ่านเนี่ย ผมขอคลิปนี้ 100 ไลค์ <laughs> ผมจะเล่นให้ผ่านให้ได้เลยทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน